นะฮะสวัสดีนะครับ คุณผู้ชมทุกคนผม Cryan69 นะครับ กลับมากับ Battle Realms เฮ้ยไปไหนกันนะคลิปนี้จะเป็นคลิปพูดกันชิวๆนะ โดยที่ผมจะเล่นไปด้วยนะครับ บรรยากาศกำลังชิลเลย คลิปนี้ก็จะมาพูดว่า เอ้ย เราควรเล่นอะไรยังไง อยากรู้จักเกมนี้ผู้เล่นใหม่ อยากเล่นเก่ง ผมไม่รู้เกมนี้เลยครับทำยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบให้คุณ นะครับ ผมก็จะค่อยๆพูดทีละอย่างนะครับ จากประสบการณ์ 15 ปี <laughs> คือไอ้15 ปีเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นนะ พูดจริงนะครับ แต่มันเป็น15 ปีที่ผมไม่ได้เล่นทุกวันนะ คือบางปีก็อาจจะไม่ได้เล่น เนาะ แต่ผมเล่นมา หลัก10 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เล่นเกมนี้นะครับ ก็เล่นมายาวแล้ว อ่ะ เรื่องแรกนะครับ เกมนี้คือเกมอะไร เนาะ เล่นยังไง เกมนี้คือเกม Battle Realms นะครับ เป็นเกมแนว RTS เกมแนว RTS เนี่ย มันเป็นยังไง มัน ต้องพูดก่อนว่า RTS ย่อมาจาก Real Time Strategy นะครับ ก็คือเกมวางแผนแบบเวลาจริงอ่ะ ก็คือเวลาดำเนินอยู่อ่ะ เกมที่เวลาดำเนินอยู่ตลอดเวลาคือเกมอะไรก็คือ MOBA เนาะนะครับ MOBA เราคุมตัวละครตัวเดียว แต่ RTS เราคุมทุกอย่างนะครับ ถามว่าเกมนี้ยากกว่าไหม ยากกว่าในอีกมุมมองหนึ่ง ถามว่า MOBA ยากกว่าไหม ก็ยากกว่าในอีกมุมมองหนึ่ง ความยากของ MOBA มันยิงอะไรกันวะ ความยากของ MOBA เนี่ย คือมันมีเรื่องของ skill และทีมเวิร์กนะครับ ที่ค่อนข้างสำคัญและมัน5ต่อ5 การสื่อสาร แต่ RTS ยากที่อะไรครับ ยากที่การควบคุมนะครับ ควบคุมทัพเนี่ย มีกี่ตัวเนี่ย คุมมันหมดเลยนะครับ เนาะ นี่คือความยากของ RTS RTS เราควรเล่นยังไง RTS แต่ละเกมเนี่ย มีพื้นฐานที่เรียกว่าแตกต่างกัน แต่จุดที่คล้ายๆกันก็มีอยู่ อย่างแรกก็คือมันก็สร้างฐานแหละ สร้างบ้าน เก็บทรัพยากร เนี่ยบ้าน ถ้าเป็น StarCraft ก็เก็บแร่ใช่ไหม Red Alert ก็แร่เหมือนกันเนาะ ถูกต้องนะครับ ทีนี้ความแตกต่างเนี่ย มันคือรูปแบบข้างในละ Battle Realms ไม่มี Air Unit ไม่มี Aquatic มีแต่ Ground Unit ซึ่งมันก็จะทำให้balance ได้ง่ายกว่า และเกมนี้มันก็จะเน้นไปที่ Battle Gear นะครับ หรือ skill นะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ เกมนี้นะครับอาจจะ ไม่ได้นิยมมาก ถ้านับทั่วโลกนะ StarCraft อาจจะดังกว่า ด้วยซ้ำไป นะอ่ะเกม RTS เล่นยังไงถึงเก่งนะครับ ต่อให้เป็นเกมคนละเกมกัน แต่ถ้าเป็นเกมแนวเดียวกันเนี่ย มันจะมี อะไรสักอย่างที่เหมือนกันนะครับ อย่างแรกคือความรวดเร็วนะครับ ความรวดเร็วเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในเกม RTS ถ้าคุณไม่เร็วเนี่ย บอกเลยคุณแทบแพ้แล้ว คือพูดได้เลยว่าถ้าไม่เร็วเนี่ยส่งผลมากๆทำให้คุณแพ้ได้ง่ายๆคุณแบบอาจจะฉลาดนะแต่ถ้าคุณไม่เร็วคุณแพ้ เกม RTS เป็นอย่างนี้ต่อไปความฉลาดสำคัญไหมความฉลาดก็เป็นเรื่องสำคัญก็ถือว่าสำคัญมากๆด้วยแต่ผมให้ความเร็วเป็น tier หนึ่งนะ ในด้านของว่าเกมนี้ต้องเล่นยังไงความเร็วนะครับ เป็นอันดับหนึ่ง คุณจะมีความรู้เยอะแค่ไหนถ้าคุณช้าคุณเสร็จนะครับแต่ถามว่าถ้าคุณเร็วแล้วแบบคุณไม่ฉลาดเลยอ่ะ อันนี้ก็แพ้เหมือนกันนะ แต่ถามว่า ให้อะไรสำคัญกว่าผมให้ความเร็วนะผมอาจจะดูพูดไปเรื่อยหน่อยนะแต่ว่ามันก็แบบเป็นเหมือน introduction อะ <laughs> พูดกันขำๆนะครับมือใหม่ก็อยากให้ฟังเอ้ยวิ่งทำไมมือใหม่ก็อยากให้ฟังนะครับ ส่วนมือเก่าแล้วอันนี้พูดตรงๆว่าไม่ต้องฟังก็ได้ คุณก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละอ่ะพูดถึงความไวความฉลาด ความไวความฉลาดเนี่ยมันสำคัญสำหรับ ทุกการเล่นเกมนะครับคุณจะเล่นเกม MOBA คุณก็ต้อง ทั้งฉลาดและเร็ว เนาะ ทีเนี้ย ไอเรื่อง ความฉลาดเนี่ยกับความเร็ว มันสำคัญยังไงถ้าคุณเร็วอะสมมุติฉลาดเท่ากันนะแต่คุณเร็วกว่า คุณจะได้เปรียบกว่าเว้ย ความเร็วเนี่ย มันหมายถึงการ ช่วงชิงจังหวะ นะครับช่วงชิงจังหวะก่อนช่วงชิงจังหวะก่อนสร้างอันนี้ก่อนเรารู้ก่อนอย่างเงี้ย เรารู้ก่อนเราก็ได้เปรียบถามว่าทำยังไงให้รู้ก่อนเราต้อง scout เกม RTS การ scout เป็นสิ่งสำคัญนะครับ scout แบบเอา unit อะไรก็ได้วิ่งเข้าบ้านมาเนี้ยอย่างเงี้ยเราเห็นหรือทำยังไงได้ให้เห็นน่ะ ยิ่งมีความรู้ยิ่งดีนะครับยิ่งมีความรู้ยิ่งดีและ ความรู้พื้นฐานเป็นอะไรที่สำคัญสำคัญนะครับ คือถ้าเราเล่นแล้วเราไม่รู้ว่าเอ้ยมันสร้างอะไรแล้วได้ยังไงสร้างอะไรได้อะไรแบบ unit นี้ทำอะไรเนี่ยเราก็กดนะครับกดตัว T ขึ้นมานะครับเราเลื่อนดูตอนเด็กผมเลื่อนดูพวกหน้าพวกนี้บ่อยมาก แบบเอ้ยอะไรผสมได้อะไรแบบตอนเด็กดูว้าวนะโตมารู้สึกว่ามันเป็นข้อมูลที่ดี tech tree ก็สำคัญนะครับ tech tree ก็สำคัญ นะไปเทนเกียร์ก็ดูไปนะครับเทคนิคก็ดูไปแต่ก่อนรู้สึกไม่มีหน้านี้นะแต่พอลง stream แล้วมี คือถ้าถามว่าเอ้ย ผมเล่นสู้คนไม่ได้เลยอย่างแรกคุณซ้อมหรือยังถ้าคุณเล่นครั้งแรก คุณเล่นไม่มีทางชนะหรอก มันไม่ใช่เกมเป่ายิงฉุบที่ สุ่มดวงเกมนี้คือแบบฝีมือ ฝีมือแทบจะแบบ 90% ได้อะคือถามว่าดวงคืออะไรก็อาจจะมีแบบเรื่องของ projectile บ้างบางตัวมี projectile นะพูดไว้ก่อนบางทีมีสุ่มมาภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวยก็มีบ้างทุกอย่างล้วนแล้วฝีมือแปรผันเกม RTS เป็นเกมที่ยิ่งฝึกยิ่งเก่งนะครับเพราะงั้นถ้าคุณอยากเก่งคุณต้องเล่นบ่อยๆ แต่แนะนำว่าเล่นครั้งแรกให้เล่นสู้กับบอทแล้วก็เล่นแบบบอท easy ก็ได้นะครับมันคุณอย่าคิดว่าแบบเอ้ยทำไมผมต้องเล่นบอท easy คือคุณเล่นบอท easy เหอะพอถ้าเกิดคุณเล่นบอท hard อะแล้วคุณสู้ไม่ได้คุณจะไม่ได้อะไรเลยเว้ยคือคุณต้องได้อะไรสักอย่างกลับมามันแอบสร้างวะเนี่ยโอเคไม่ได้แอบมันเหมือนเราเล่นหมากรุกอะถ้าคุณเล่นแบบถ้าสมมติว่าคุณอยู่ อยู่ rank สูงสูงเลยแบบคุณแล้วคุณเล่นกับแบบ ผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่ก็จะโดนตบยับ แล้วคุณก็ตบเขายับถูกไหมไม่มีใครได้เลยเลย ได้ความสะใจถูกไหมคุณไม่ได้พัฒนาฝีมือ เพราะว่าคุณเล่นกับคนที่อ่อนเกินไป และไอ้คนที่อ่อนเกินไปก็แทบจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยด้วยซ้ำรู้ตัวอีกทีคือมันโดนตบไปแล้ว แล้วก็เกมเนี้ยยิ่งเล่นเยอะ ยิ่งดีนะครับ ยิ่งรู้ ยิ่งเล่นบ่อยแล้วก็อ่าน patch ด้วย คือผมอะเพิ่งกลับมาเล่นเมื่อปีนี้นะครับ แล้ว patch มันอัพไปไกลมาก ผมก็แบบเอ้ยแบบขอบคุณคอมเมนต์นะที่บอกผม ผมจะได้แบบ ไปอัปเดตตัวเองเหมือนกัน อ่ะยิ่งเล่นยิ่งรู้อะไรเงี้ย เรื่องของ map ด้วยเนาะ อย่างผมเล่นมาน่าจะ15ปีอะ ผม ตอนเด็กๆอะผมกลัวการเล่น1-1มากกับบอทด้วยนะกับบอท เพราะบอทมันเก่งเว้ย บอทมันเก่งมากๆนะครับ แต่ก่อนผมก็ไม่เคยเล่นแบบนี้เนี่ยไอ map ที่เล่นอยู่เนี่ย ผมก็ แบบตกใจนะเอ้ย map มันแปลกๆนะครับ map มันแปลกมาก map อะไรแบบแม่งขึ้นลงขึ้นลงแบบเป็นการหมากรุกอะด่านแม่งชื่อ checkmate อะผมก็แบบโอ้แม่งว้าวอะ เออ คือยิ่งลองยิ่งเก่งไอเกมเนี้ย นะครับ ยิ่งลองยิ่งเก่ง หรือถ้าคุณเอ้ยลองมันเสียเวลาไหมพี่ก็ดูเลย ไม่จำเป็นต้องเป็น channel ผมก็ได้พูดตรงๆ ถ้าคุณอยากเก่งอะ คุณจะดูคลิปผมคลิปคนอื่นก็ได้ ผมก็จะทำคลิปอธิบายเรื่องป้อม อธิบาย unit พื้นฐานเนาะแต่เดี๋ยวอาจผมอาจจะต้องไปอัปเดต patch ให้มันแน่นๆก่อนนะครับ แต่พื้นฐานนะผมมั่นใจว่าผมสอนได้นะครับ และมันจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับมือใหม่เนาะมือเก่าอยากดูก็ดูได้นะครับ แล้วก็ติชมผมได้เลยนะสำหรับคนที่ รู้ข้อมูลเท็จจริงนะครับ บอกผมได้นะครับ ขอบคุณมากๆเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันไม่อยากให้มันยาวเกินไป เนาะขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปบ่นเรื่อยเปื่อย กดไลค์กด Subscribe ด้วย ยินดีที่คุณดูจนจบนะ ผมขอบคุณจริงๆ เจอกันคลิปหน้าครับ